สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ เฟซบุ๊ก ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคนลำชีก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของการบันทึกชื่อและนามสกุลที่ผูกไว้ใน Google AdSense รับเงินจากแพลตฟอร์ม Meta Facebook นะครับ เรามาลงรายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ อาจจะมีหลายๆคนนะครับที่ยังงุนงงสงสัยและก็เป็นกังวลใจอยู่ว่ากับการที่เราบันทึกข้อมูลบัญชีการรับเงินไว้ใน Google AdSense นะครับที่ผูกกับระบบแพลตฟอร์ม Facebook กับบัญชีรับเงินของเรานั้นนะครับ บางครั้งก็มีครีเอเตอร์หลายๆท่าน บันทึกชื่อเป็นนามสกุลนะครับภาษาไทยนะครับ บันทึกชื่อและนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของหลายๆท่านยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ หลังจากที่บันทึกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยของการรับเงินจากแพลตฟอร์ม Meta Facebook แล้วนะครับ ที่เราผูกบัญชีรับเงินจากธนาคารของเราที่เรามีอยู่นะครับ เป็นชื่อนามสกุลภาษาไทย หลังจากที่ระบบแพลตฟอร์ม Facebook โอนเงินมาให้เราแล้วนะครับ เราสามารถที่จะรับเงินได้ไหม ระบบที่โอนเงินมาจากทางต้นสังกัดคือสหรัฐอเมริกาจะโอนเงินเข้าบัญชีเราที่อยู่ในประเทศไทย ตามที่เราระบุไว้เป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยนั้นได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันนะครับ ผมคนลำชีก็จะบอกทุกท่านว่าสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ที่เพิ่งผันตัวเองมาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จากทางแพลตฟอร์ม Meta Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะกังวลใจนะครับ แล้วก็ยังงุนงงสงสัยอยู่ว่ากับการที่เราบันทึกข้อมูลนะครับเป็นชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยในบัญชีรับเงินจาก Google AdSense นะครับที่ผูกไว้ระหว่างนะครับช่องของเรานะครับกับทางธนาคารนั้นกับระบบแพลตฟอร์ม Facebook นั้นนะครับ เมื่อครบกำหนดนะครับที่เราตั้งค่ารับเงินไว้ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์ หรือว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์นั้นเมื่อครบแล้วนะครับ เราจะสามารถรับเงินจากทาง Meta Facebook ได้ไหมนะครับ ผมคนบัญชีขอเน้นแล้วก็ยืนยันได้เลยนะครับว่ารับได้เหตุผลก็เพราะว่าผมคนลำชีนะครับที่เปิดโหมดสร้างรายได้ Facebook นะครับกับทาง Facebook นะครับเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จากทาง Meta Facebook นั้น ผมคนลำชีระบุชื่อผู้รับเงินเป็นชื่อและนามสกุลภาษาไทยล้วนๆเลยนะครับนะครับ เว้นแต่ในของที่อยู่ แล้วก็มีข้อความบางตัวนะครับที่บันทึกและก็ป้อนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นตามภาพนี้นะครับเนี่ยนะครับตามภาพนี้นะครับ ผมคนลำชีได้รับการโอนเงินตัดชำระเข้าบัญชีธนาคาร จากทางระบบ Meta Facebook เข้าบัญชีธนาคารของคนลำชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมคนลำชีเองนะครับทำการบันทึกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ตามนี้นะครับ ระบบได้ขึ้น เตือนและก็ขึ้นแจ้งชำระเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นระหว่างธนาคารที่อยู่ในประเทศไทยที่ผมคนลำชีผูกผูกบัญชีทาง Google AdSense กับทางแพลตฟอร์ม Meta Facebook ไว้นะครับ จะทำการนะครับจูนและก็ทำการนะครับแลกเปลี่ยนในส่วนของอัตราเงินนะครับ ก่อนที่จะโอนเข้าบัญชีเรานะครับ อย่างต่ำก็ประมาณ สาม วันนะครับ หรือช้าไม่เกิน เจ็ด วันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคนลำชีก็มาพูดให้ในส่วนของเพื่อนๆครีเอเตอร์นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ รวมถึงมือใหม่มือเก่าที่กังวลใจว่าหลังจากบันทึกชื่อนามสกุลภาษาไทยแล้วนะครับ ระบบทาง Meta Facebook จะโอนเงินเข้าบัญชีเราไหมนะครับ ผมคนลำชียืนยันเลยนะครับว่าโอนแน่นอนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมเชื่อแน่ว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อสำหรับนะครับเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกท่าน หากว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เข้าใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ